สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมา สอนการอ่านโน้ตนะคะสำหรับที่จำเป็นในการใช้ของ นักเรียน เจ เอ็ม ซี เล่มสามนะคะ เพลงเนี่ยนะจะมีโน้ตตั้งแต่โดจนถึงตัวเร โดยที่ให้เด็กๆจำทีละไตรแอคทีละคอร์ดนั่นเอง จำจาก คอร์ดแรกค่ะ โดมีโซ ถ้าเราจำทีละสามเส้นเงี้ยค่ะ เราร้องไปเลยโดมีซอน เขาเจอเป็นตัวนี้ เขาก็จะจำได้ว่าเขาต้องนับโดมีซอน แล้วมันจะถึงซอนง่ายกว่านะคะ โดมีซอนอันดับที่หนึ่ง อันที่สอง ติดตัวซอนเลยค่ะ แล้วไล่ขึ้นค่ะ ซอซีเล ซอซีเล เราจะได้เส้นนี้ละ เส้นกลางคือซี เส้นบนเร และเส้นสองซอเนี่ยนะคะ ถ้าโน้ตอยู่บนเส้นบนก็จะให้ท่องจากซอซีเรมาถึงเรนะคะ อันสุดท้าย ช่องค่ะ ช่องที่หนึ่งสำคัญมาก ช่องที่หนึ่ง ฟา ติดเลยค่ะ สามช่อง จึ๊ก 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 ฟาลาโด เรียบร้อย ฟาลาโด นะคะ ต่อไปมือซ้ายนะคะ ช่องที่หนึ่งเหมือนกันค่ะ สามตัว ลาโดมี ลาโดมี อันต่อไป เอาลาออก โดมีโซ โดมีโซ ลองอีกสักอันหนึ่ง ติดซอนค่ะ ซอนค่ะ โดมีโซ แล้วต่อจากซอนอีกสองตัว โซซีเล นี่ได้แล้ว นี่นะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่เด็กๆจะต้องฝึกฝนในการติดนะคะท่อง ตัวนี้คือช่องที่หนึ่ง ฟาลาโด ตรงไหมนะ โอเค เส้นที่สองค่ะ ซอซีเล ข้างล่างค่ะ โดมีโซ แล้วก็ซอซีเล นี่ เนาะ น่าจะได้เนาะ ติดเส้นมั่ง ฟาลาโด เออ อันนี้เด็กๆจะงงนะ ติด ติดมาจากโด แล้วไล่ลง แล้วค่อยร้อง ฟาลาโด นะคะ ต้องติดอย่างนี้จะง่ายกว่านะ ติดโด แล้วก็ติดสองเม็ด แล้วลองไล่ขึ้น ฟาลาโด จบแล้วทาดา ค่ะ ลองไปทำกันดูนะ